จีนกำลังหาช่องทางขายผลไม้ทั้งในและต่างประเทศเพื่อเพิ่มรายได้ให้กับเกษตรกร ตอนนี้เป็นฤดูเก็บเกี่ยวส้มเขียวหวานในเขตปกครองตนเองกว่างซีจ้วงทางตอนใต้ของจีน ส้มว่อกานเป็นส้มแมนดาริน มีต้นกำเนิดมาจากอิสราเอล หรือเรียกอีกชื่อว่าโอรากำลังเติบโตในหลายพื้นที่ทางตอนใต้ของจีน ที่เมืองฝางเฉิงก่าง ส้มว่อกานชุดแรกถูกส่งไปยังสิงคโปร์ทางเรือ หลังผ่านการตรวจสอบจากศุลกากร
批货我们固定是10 柜
ประธานสหกรณ์ท้องถิ่นกล่าวว่าสินค้าส่งออกชุดแรกมีจำนวน 10 ตู้คอนเทนเนอร์
啊，估计产值达到180 万左右。
มีมูลค่าการส่งออกประมาณ 1,800,000 หยวน หรือ 9 ล้านบาท คาดว่าส้มว่อกานชุดแรกนี้จะถึงสิงคโปร์ภายในวันที่ 25 ธันวาคมนี้
今年的时候打算就是
เจ้าหน้าที่สหกรณ์บอกว่าพวกเขาวางแผนจะส่งออกส้ม 30 ตู้คอนเทนเนอร์
有30条柜出去，他们订单，还有后续的时候还有
หรือ 45 ตันในปีนี้
大概有
และยังมีคำสั่งซื้อตามมาอีก
可能有40到50头柜，
40-50 ตู้ไปยังตะวันออกกลาง
就往那个中东那边走。
ที่เทศมณฑลฟู่ผิง มณฑลสันซี ลูกพลับแห้ง 20 ตันชุดแรกถูกส่งออกไปยังเกาหลีใต้ นอกจากนี้ปีนี้ยังมีการส่งลูกพลับแห้งไปยังตลาดต่างประเทศอื่นๆ เช่นญี่ปุ่น ไทย และรัสเซีย คาดว่าจะมีปริมาณการส่งออกถึง 500 ตัน โดยทางมณฑลยังช่วยส่งเสริมการขายผลไม้ไปยังเมืองอื่นๆในจีน ทั้งทางออนไลน์และออฟไลน์ เพื่อช่วยให้เกษตรกรผู้ปลูกผลไม้มีรายได้เพิ่มขึ้น